สวัสดีครับวันนี้ ลุงพันธ์ก็จะได้รับข้าวปลูกนะครับ ซึ่ง ได้ มาส่งเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ฮะกำลังขนนะครับนี่คือรถ อันนี้เป็นข้าวปลูกนะครับ ก็จะมีปุ๋ย ด้วยนะครับตากระต่ายสีฟ้ากับ 30 ลูก ครับนี่ เป็นข้าวกข85เนาะ
ครับ85
เป็นสายพันธุ์ใหม่หรือไงเมื่อก่อนไม่เคยได้ยินเดี๋ยวเมื่อก่อนมีอะไร47อะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ครับ
60เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
นี่ มันข้าว4 เดือนครับข้าวหนัก
อ๋อนี่ข้าวหนัก4 เดือนโอ้
ครับ 120 วัน
120 บาท
นั่นไงครับ อายุประมาณหอมปทุมมาแล้ว
ข้าวนี้เป็นข้าวที่ทนต่อแมลงไหมต่อศัตรูพืชมากน้อยขนาดไหนเนี่ย
มันแตกกอดี เขาว่ามันแตกกอดีกว่าข้าวหอมมะลิครับ
อ๋อ อ๋อน้ำหนักก็
ส่วนมากข้าวหอมมะลิ มันต้องดูแล
โอ้ใช่ใช่ถ้าหอมปทุมมันก็ต้องดูแลขึ้น
ครับ หอมปทุม โลกมันไอ้นี่ง่าย
ใช่
ใช่ครับ
ครบแล้วครับ6 6 6 5 30ครับผม6
2 กับ 6 5 30
5 30 โอเคครบ6คราวนี้ปุ๋ยอีก10
ครับ
ลูกนะครับปุ๋ยวางตรงนี้ได้เลยลูกเนี่ย วางนอนยาวอย่างนี้ได้ไหมลูกเนี่ยสองแถว
ได้ครับ
ยาว เดี๋ยวนะฮะ โอเคมาก นะ โอ้โหแข็งแรงมาก ปุ๋ยนี่มัน50 กิโลไม่ใช่เหรอลูก
50ครับ
โอ้โห50 กิโลเท่ากับข้าว2 กระสอบนั้นน่ะ
ครับ
โอ้ยกอย่างก็
<laughs> กินแล้ว
อย่างก็ปุ๋ย20 โลดูก็ยก โอ้แข็งแรงมากครับแข็งแรงมากปาก อันนี้ภาษาชาวบ้านเขาเรียกยูเรียนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดภาษาวิชาการเขาเรียก อะไรนะ ไนโตรเจน นะครับ ภาษาวิชาการเขาเรียก ไนโตรเจน ซึ่งจริงปุ๋ยไนโตรเจนอยู่ในอากาศเยอะมาก สังเกตดูว่าถ้าเกิดว่าฝนตกเนี่ยครับต้นไม้ต่างๆจะมีความรู้สึกสดชื่นเพราะว่าฝนเนี่ยจะหอบเอาไนโตรเจนจากอากาศเนี่ย เข้ามา ช่วยในเรื่องของ ต้นไม้ต่างๆครับหลังจากฝนตกเนี่ยจะดูว่า จะเห็นว่ามันจะสดชื่นมาก เพราะได้รับไนโตรเจนเยอะ แล้วก็มี ปุ๋ยสูตร อันนี้ NPK โพแทสเซียมไหม
ครับ
P ตัวเนี้ย ไม่ใช่เนาะฟอสฟอรัสที่เนาะ
ครับ
ตัวนี้ตัวฟอสฟอรัสเนาะ ฟอสฟอรัส
ฟอสฟอรัส20
ฟอสฟอรัส16 ไนโตรเจนไนโตรเจน16ฟอสฟอรัส20ครับ
ไนโตรเจน
โพแทสเซียมไม่มีตัวนี้เพราะมันไม่จำเป็นเพราะโพแทสเซียมมันคือช่วยในเรื่องของความหวานอะไรต่างๆนะเกี่ยวกับเรื่องของผลเนาะ ฟอสฟอรัสก็บำรุงต้น
ปุ๋ยสูตรนี้จะใส่ตอนข้าวตั้งท้องอ่ะ
ครับผมแต่
ส่วนมาก
ก็ เราไม่รู้ว่า เพราะเราไม่เคยทำ
บางทีบางเจ้าเขาก็ผสมกัน
ใช่คิดว่าน่าจะเห็นว่า
ครับ นั่นแหละ
ที่สั่งมาแบบนี้เนี่ยคาดว่าน้องสาวจะให้ผสม
ครับ ครับ
คิดว่าน่าจะให้ผสม
เขาน่าจะผสมกัน
น่าจะให้ผสมเราก็ ลองดูครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันครับเรามือใหม่ครั้งแรกมือใหม่
นั่นแหละ ครับ ส่วนมากถ้าหว่านรอบแรกอ่ะ
นะ
เขาจะใส่ยูเรียให้ข้าวมันแตกกอนะครับ
เออใช่
ให้ข้าวมันเขียว
ครับ
อ๋อถ้ายูเรียหว่านยูเรีย
ยูเรียช่
ข้าวมันเขียวไว
วยในเรื่องของใบเนาะแตกใบพวกอะไรต่างๆอ๋อ
ครับ นั่นแหละ ปุ๋ยหนักนี่
โอเค
มันจะช่วงข้าวตั้งท้องอ่ะ
เรียบร้อยไหม
เรียบร้อยครับ
เสร็จเรียบร้อยโอเคครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบใจมากลูกโอเคครับโชคดีโชคดี ผม นี่ครับก็เตรียมพร้อมนะครับสำหรับนา25 ไร่ครึ่งแล้วหรือ26 ไร่เนี่ยนะครับประมาณนี้ นะครับนี่คือปุ๋ยล็อตแรกนะครับ ล็อตแรก และชาวบ้านนะเราก็จำเป็นต้องใช้พวกนี้นะครับ เพราะนาถ้าเกิดเราจะใช้อินทรีย์ทั้งหมดที่นี่ไม่ได้ผมทดลองดูแล้วนะครับที่สวนนี้เราใช้ ครับเราใช้อินทรีย์ทั้งหมดเลย ปรากฏว่าแมลงมาอยู่ในสวนเต็มเลยครับปลูกต้นไม้นี้เรียบร้อยเลยครับ นี่เดี๋ยวฮะ อันนี้เริ่มดีขึ้นเนี่ยเพราะว่าเราใช้ปูนนะครับปูนแช่น้ำครับแล้วเราเอามาลดมาอะไรต่างๆก็ฟื้นขึ้นครับ ปกตินี้จะไม่ไหวเลยครับ จะมีปัญหาในเรื่องของ เขาเรียกอะไรล่ะครับใบหงิกใบงออะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นสนิม เนี่ยอย่างต้นไม้ต่างๆเหมือนกันครับดูครับ เอาง่ายๆครับเนี่ยต้นชมพู่ครับใบไม่เหลือเลยครับเนี่ยมันถึงไม่ค่อยโตครับเนี่ยแมลงเข้ามากินใบกินอะไรเต็มไปหมดเลยครับโตช้ามาก ก็มีปัญหาตรงนี้เยอะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ในการสั่งข้าวปลูกนะครับแล้วก็ ปุ๋ยมาในล็อตแรกนะครับเพื่อที่จะทำนาครั้งแรกของลุงพันธ์นะครับลุงพันธ์บ้านสวน ก็ขอ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็โปรดติดตามนะครับ ในการทำนาของลุงพันธ์นะครับในคลิป ต่อๆไปด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับช่วย กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ Subscribe นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ